ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสาระนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ของการขุดบ่อน้ำนะครับ หรือว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ แปลงตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับเนื้อที่ สิบสอง ไร่นะครับ แต่รายละเอียดตรงนี้นะครับ สาระตรงนี้นะครับ ก็คือการขุดบ่อถมที่นะครับ ในพื้นที่ตัวเองนะครับ เพื่อจะนำดินขึ้นมาเสริมระดับทำโคก ที่พักอาศัยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมแล้วกันนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากทีมงานของเรานะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ที่พี่ๆเห็นก็คือเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับ พื้นที่ประมาณสักสองงานนะนะครับ วิธีการขุดของเราก็คือการขุดนำดินนะครับ ที่เราขุดตรงนี้นะครับ ขึ้นไปถมที่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่ข้างหน้านะครับ พื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับนี่นะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่เราถมที่นะครับ ก็คือเจ้าของที่เนี่ยต้องการที่จะมีที่พักอาศัยในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ เราเลยขุดบ่อข้างหลังตรงนี้นะครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตร นะครับนำดินขึ้นไปถมตรงนี้นะครับ ข้อดีของการขุดถมแบบนี้ก็คือเราจะได้ที่ถมสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้บ่อน้ำในการเก็บน้ำไว้ใช้ สามารถที่จะเลี้ยงปลานะครับ เก็บน้ำไว้ทำการเกษตรต่างๆได้นะครับ ก็คือการ ขุดบ่อถมในพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ถมนะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดของงานเรานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสาระส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่เราจะนำเสนอในส่วนของงานขุดตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการขุด แยกในส่วนของชั้นดินนะครับ สังเกตได้ว่านะครับบ่อตรงนี้นะครับมีความลึกอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ หน้าดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ หน้าดินเนี่ยจะเป็นดินทรายนะครับ การขุดของดินทรายของเราเนี่ยจะ slope อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศาหรือว่าสามสิบห้าองศาโดยประมาณนะสามสิบห้าองศาโดยประมาณนะครับ ส่วนดินชั้นล่างเนี่ยจะเป็นดินเหนียวนะครับ จากชั้นที่สองลงมานะครับ ก็จะเป็นชั้นดินเหนียว ตัวนี้วิธีการขุดของเราก็คือใช้วิธีการขุดสี่สิบห้าองศานะครับ อาจจะขุดดูชันหน่อยนะครับ แต่ข้อดีคือเราจะสามารถที่จะนำดินตรงนี้เอาไปถมที่ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเรามีชานมีพัก ที่ใหญ่นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาได้นะครับ เป็นที่สังเคราะห์แสงนะครับ หรือว่าที่วางไข่ของปลานะครับ ที่ปลาขึ้นมาอาศัยนะครับ เล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงผมพาลงไปดูชั้นดินข้างล่างให้ชัดเจนนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นดินชั้นล่างนะครับ ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ การขุดในส่วนของการ slope นะครับ วิธีการขุดตรงนี้นะครับ เป็นเช่นไรนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ดินทรายนะครับ หรือว่าหน้าดินนะครับ ดินตรงนี้นะครับจะ ไม่เหนียวนะครับ ตัวนี้จะพังทลายง่ายนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบหรือว่าหนึ่งเมตรสามสิบโดยประมาณหน้าดินตรงนี้นะครับ ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่ด้วยนะครับ ว่าพื้นที่ตรงไหนดินเหนียว หนาแค่ไหน พื้นที่ตรงไหนดินทรายสูงแค่ไหนนะครับ เราต้องประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่นะครับ คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดินทรายเนี่ยจะอยู่ประมาณเมตรสามสิบนะครับ เราเลยขุดบ่อตรงนี้จะเป็นปากบ่อน้ำนะครับ ลงมาอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ แล้วก็สุดจนถึงดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนะครับ ก็คือเป็นชั้นดินตรงนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ หรือว่าสี น้ำตาลนะครับ ก็คือเป็นดินที่เหนียวแล้วก็มีหินลูกรังด้วยนะครับ อันนี้คือสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้พอถึงดินชั้นนี้นะครับ เราจะตัดเบิร์มเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เบิร์มหรือว่าตะพักนั่นเองนะครับ ที่สามารถที่จะให้ปลาเนี่ยขึ้นมาพักอาศัย หรือว่าสร้างแหล่งอาหารแพลงก์ตอนลายแดงนะครับ จุลินทรีย์หรือว่าเป็นที่สังเคราะห์แสง เป็นที่วางไข่ของปลาได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ที่สามารถที่จะช่วยในส่วนในส่วนของการลดการหวาดเสียวของเจ้าของที่ที่จะมาทำกิจกรรม หรือว่ามา เดินเล่นขอบบ่อนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมในส่วนของพื้นที่บ่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถัดออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ เบิร์มชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองตรงนี้นะครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับ เราจะใช้วิธีการขุดแบบว่า อยู่ที่ สี่สิบห้า องศา โดยการใส่ปีกรถขุดนะครับ ในการขุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะ ได้ดินขึ้นไปทำโคกนะครับ ยกระดับพื้นที่ข้างหน้าได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ได้บ่อน้ำที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราตรงนี้นะครับ เราจะ slope น้อยลงนะครับ ตรงนี้ สามสิบห้า องศา ตรงนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ ข้างล่างก็ สี่สิบห้า องศานะครับ ตัวนี้นะครับเราจะได้มวลดินเยอะขึ้นนำไปถมที่นะครับ แล้วก็ได้บ่อน้ำที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการ ขุดแยกระหว่างดินทรายแล้วก็ดินเหนียวนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่างนะครับรถขุดของเราที่ทำงานตกแต่งในส่วนของ คันล้อมของที่อยู่นะครับ ก็จะเหลือประมาณสักอีกสักยี่สิบกว่าเมตร ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะมาดูครับอันนี้ก็จะเป็นช่างเพลินนะครับ อ่ารถขุดแคทสามสองศูนย์ จี ซี นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานดีเลยทีเดียวนะครับกำลังสูงเป็นรถที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ พละกำลังถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการแต่งคันดินนะครับ แต่งคันดิน นะครับ หรือเขาเรียกว่า slope นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายของตัวดินได้นะครับ ถ้าเราเก็บงานดีๆนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับผม ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ ที่เราทำการขุดอยู่ตอนนี้นะครับ พื้นที่ข้างหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่นาข้าวตามแบบงานของเรานะครับ แต่จะเป็นพื้นที่นาข้าวที่สูงนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการลอกหน้าดินออกไปนะครับ เอาหน้าดินบางส่วนนะครับ ไปถมในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ที่เราถมไปแล้วนะครับ ให้มีพื้นที่หน้าดินอยู่ข้างบนด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นาข้าวที่เป็นพื้นที่กระเทินนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ปลูกยางพารานะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สูงนะครับทำนาข้าวก็จะไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ หรือว่าปลูกมันสำปะหลังก็จะกระเทินลักษณะว่าจะเป็นกึ่งกึ่งน้ำท่วมนะครับกึ่งกึ่งพื้นที่ดอนนะครับ ก็เลยปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นาข้าวไปเลยนะครับ โดยการขุด นะครับให้ต่ำลงนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับที่เราขุดนะครับ เราจะไม่ได้ขุดเอาหน้าดินออกไปหมดนะครับ เรายังกองหน้าดินไว้นะครับ แต่ละกองแต่ละกองแต่ละกองนะครับ สังเกตแล้วว่าเรายังกองไว้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ คือเราจะไม่ได้ลอกหน้าดินออกไปหมดนะครับ เรายังคงเก็บหน้าดินไว้นะครับ เพื่อจะ เป็นปีหน้าเนี่ยถ้าเราจะทำนาข้าวเนี่ยเราสามารถที่จะทำนาข้าวได้เลยนะครับ โดยการไม่ต้องบำรุงดิน รักษาหน้าดินเยอะนะครับ ก็คือเป็นลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยได้นะครับ การลอกหน้าดินที่ดีเนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรที่จะลอกเอาไปหมด ควรเก็บรักษาไว้เป็นกองไว้นะครับ เป็นกองไว้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยหน้าดินไว้ แล้วก็ใช้รถไถในการ ตกแต่งหรือว่าไถดันอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะให้พื้นที่เนี่ยสม่ำเสมอนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการรักษาหน้าดินนั่นเองนะครับผมครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่ สิบสอง ไร่นะครับ แนวทางการขุดออกแบบพื้นที่การเก็บรักษาหน้าดินนะครับ แล้วก็ชั้นดินทรายดินเหนียวนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถที่จะ ให้พี่ๆเก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามงานขุดปรึกษาสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ